สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับสิริลภัส Story ค่ะวันนี้นะคะหมิวจะมาพูดถึงสิ่งที่อยู่ติดตัวกับหมิวมาโดยตลอดและนานมากแล้วนะคะนั่นก็คือโรคซึมเศร้าค่ะใช่ค่ะหมิวป่วยเป็นโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าคืออะไรโรคซึมเศร้าคือการที่สารเคมีในสมองของเราเนี่ยมันผลิตฮอร์โมนบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเครียดรู้สึกไม่มีความสุขแล้วพอเราไม่มีความสุขมันก็จะไปกดสารที่ทำให้มีความสุขทำงานได้น้อยลงอีกพอสารที่ทำงานให้เรามีความสุขมันลดน้อยลงเราก็ยิ่งจะเครียดมากขึ้นมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ค่ะเป็นวงจรอยู่แบบนี้ค่ะเท่าที่ได้ฟังจากคุณหมอมานะคะมันมีอยู่2ประเภทคือคนที่เพิ่งเป็นกับคนที่เป็นมาจากกรรมพันธุ์ซึ่งหมิวเป็นแบบที่2ค่ะก็คือเป็นมาจากกรรมพันธุ์เพราะว่ามีคนในครอบครัวหมิวเป็นโรคซึมเศร้าเช่นเดียวกัน เป็นจากกรรมพันธุ์โชคร้ายกว่าตรงไหนโชคร้ายกว่าตรงที่ว่าเราเกิดมาเราก็จะมีตุ่มนี้เลยแล้วเมื่อใดก็ตามที่ตุ่มนี้มันถูกกดหรือว่ามันถูกทริกเกอร์ขึ้นมาก็จะทำให้เราเริ่มป่วยเป็นโรคซึมเศร้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนกว่าเราจะรู้ตัวว่าเราเป็นแล้วเราจะเริ่มรักษาแต่ก็ยังโชคดีนะคะที่ว่าตรงนี้เนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นจากกายภาพเราสามารถทานยาแล้วก็รักษาให้หายได้กับอีกประเภทหนึ่งคือคนที่มีภาวะความเครียดมากๆหรือว่าอาจจะเป็นอีกภาวะหนึ่งก็คือสารเคมีในสมองไม่เท่ากันแต่ว่าไม่ได้เกิดตั้งแต่เกิดเพิ่งมาเกิดขึ้นตอนที่โตมาแล้วใช้ชีวิตแบบนี้นะคะเนี่ยแหละค่ะโรคซึมเศร้าก็จะเป็นประมาณนี้ ความเข้าใจผิดนะคะเกี่ยวกับคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะหลายๆคนอาจจะคิดว่าคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยจะต้องนั่งอมทุกข์จมหงอยเหงาหรือว่าทำตัวแบบห่อเหี่ยวอยู่ตลอดเวลาความจริงแล้วไม่ใช่เลยนะคะความจริงแล้วคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยภายนอกอาจจะเป็นคนร่าเริงอาจจะเป็นคนที่สนุกเป็นคนที่มีชีวิตชีวาแต่ว่านั่นคือเปลือกที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้ใครรู้ว่าข้างในเราเปราะบางขนาดไหน แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งคือทุกคนชอบคิดว่าเวลาใครไปทำปัญหาอะไรหรือว่าไปสร้างปัญหาอะไรแล้วชอบเอาโรคซึมเศร้าเข้ามาอ้างหมิวว่าอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะแล้วก็เป็นข้ออ้างที่ใช้ไม่ได้ เพราะว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยส่วนมากนะคะจะเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นก่อนเสมอตัวเองเนี่ยจะเป็นคนสุดท้ายเลยที่นึกถึงคนที่เป็นซึมเศร้าจะชอบคอย please คนอื่นอยากทำให้คนอื่นชอบตัวเองอยากทำให้ตัวเองได้รู้สึกเป็นที่รักอยากทำทุกอย่างเพื่อทำให้เราได้ใจคนรอบข้างของเราโดยที่ไม่ได้เคยถามใจเราเองเลยว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการอะไร เราอยากได้อะไรหรือว่าเราไม่ชอบอะไรเพราะฉะนั้นอยากให้ทำความเข้าใจใหม่นะคะคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอาจจะไม่ได้นั่งอมทุกข์อาจจะไม่ได้มีสีหน้าที่มัวหมองอยู่ตลอดเวลาจะเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละค่ะที่ยิ้มหัวเราะทำงานร่าเริงแต่ข้างในเขาอะค่ะข้างในเขาจริงๆอะมัน แตกร้าวมันเปราะบาง มันเป็นสิ่งที่บอบบางที่สุด ในชีวิตเราอะค่ะ อาการของคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวหมิวเองนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีตรรกะหรือชุดความคิดที่แปลกไปจากคนปกติทั่วไปบางทีก็จะชอบคิดอะไรที่มันลบมาก่อนชอบเอาตัวเองไปจมอยู่กับอดีตบางทีสิ่งที่คนอื่นพูดประโยคนี้ที่คนอื่นพูดแล้วคนที่ไม่ได้ป่วยฟังอาจจะเป็นประโยคที่ธรรมดาแต่ว่าพอประโยคนี้มาพูดกับเรามันจะเป็นประโยคที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บแล้วก็สร้างบาดแผลให้กับเราซึ่งหมิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วก็จะชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่าดูไม่มีค่าเป็นแค่อนุภาคเล็กๆอันนึงบนโลกใบนี้จะรู้สึกว่าตัวเล็กลงเหลือเกินภายนอกอาจจะเป็นคนที่ดูมีความมั่นใจมากแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจเลย อันนี้อ้างอิงจากตัวของหมิวเองนะคะหมิวพยายามจะสร้างเกราะสร้างอะไรบางอย่างที่มาห่อหุ้มหมิวไว้ไม่ให้คนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมิวเป็นคนยังไงหมิวเป็นคนไม่มั่นใจหมิวเป็นคนที่อ่อนแอ ข้างในเปราะบางมากๆแล้วก็เชื่อว่าคนที่ป่วยหลายๆคนก็น่าจะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน ทำไมถึงตัดสินใจไปหาหมอต้องเท้าความก่อนค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมิวไม่เคยรู้ตัวเลยว่าหมิวป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจนกระทั่งมาอกหักเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนนะคะซึ่งตอนนั้นค่อนข้างที่จะล้มแรงเรา มีอาการที่มันแบบหนึ่งคืออกหักด้วยอ่ะสองคือมันเริ่มมีอาการใดๆก็ตามที่เริ่มรู้สึกว่ารบกวนชีวิตประจำวันเราคือนอนไม่ได้ค่ะนอนได้ทีละ2ชั่วโมงแล้วก็ตื่นพอตื่นมาเสร็จปุ๊บก็ร้องไห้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 จนหลับไปหลับได้อีก2ชั่วโมงก็ตื่นแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะวนวนวนลูปไปเรื่อยๆจนทำให้ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองสมองเบลอประสิทธิภาพในการทำงานลดลงหน้าตรงหน้าตาแววตาอะไรก็คือมันพังไปหมดเลยมันไม่สดใสเลยอ่ะก็เลยปรึกษาเพื่อนว่าเราควรจะทำยังไงดีให้เราก้าวข้ามผ่านอาการอกหักแล้วก็แบบอาการที่นอนไม่ได้อะไรแบบนี้ไปได้ยังไงเพื่อนก็เลยแนะนำให้ไปพบจิตแพทย์ค่ะ การไปหาจิตแพทย์น่ากลัวไหม หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันไม่กล้าไปหาฉันอายไม่ต้องอายค่ะไม่ต้องกลัวด้วยค่ะเวลาเราป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามันก็เหมือนการป่วยเป็นไข้หวัดชนิดหนึ่งเวลาเราป่วยเราก็ต้องไปหาหมอเราป่วยทางกายภาพเราก็ต้องไปให้หมอทางกายภาพรักษาเราถูกไหมคะเราป่วยทางใจเราก็ต้องให้หมอที่รักษาจิตใจของเราเขารักษาเช่นเดียวกันอาการป่วยนี้มันไม่ได้เรียกว่าคนบ้าหรือว่าเป็นคนประสาทหรือว่าเป็นคนที่แบบมีปัญหานะคะมันแค่เป็นคนคนหนึ่งที่สารเคมีในสมองมันทำงานไม่สมดุลกันแล้วทำให้เราเกิดความรู้สึกที่มันไม่มีความสุขมากกว่าขึ้นมาอาการป่วยนี้มีทางแก้ค่ะการไปหาจิตแพทย์ไม่น่ากลัวเลยค่ะไม่ต้องอายด้วยค่ะมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายมันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจด้วยซ้ำ ที่เรารู้ตัวว่าเราป่วยแล้วเราไปรักษานั่นก็คือการที่อยากจะเยียวยาตัวเองอยากจะทำให้ตัวเองดีขึ้นไปเถอะค่ะอยากให้ทุกคนถ้ารู้สึกว่าเริ่มมีภาวะซึมเศร้าแค่ภาวะนะคะก็ไปได้แล้วเพราะว่าครั้งแรกที่หมิวไปเนี่ยคุณหมอก็วินิจฉัยมาว่าหมิวเป็นภาวะซึมเศร้า ก็คือเป็นแค่ภาวะเป็นแค่ช่วงเวลาช่วงหนึ่งหมิวหายจากภาวะซึมเศร้านั้นอะอยู่ประมาณ1ปีถึง2ปีแล้วอยู่ดีๆก็กลับมาเป็นอีกค่ะโดยที่ไม่รู้สาเหตุเลยแต่ว่าช่วงนั้นก็ใช้ชีวิตมีความสุขดี ทำงานดีรักโอเค ชีวิตตัวเองโอเคทุกอย่างโอเคหมดแต่ว่าทำไมอยู่ดีๆวันนึงเราตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าทำไมการหายใจเอาออกซิเจนของโลกใบนี้เข้าไปของเรามันช่างไร้ค่าเหลือเกินทำไมเราถึงเกิดมาแล้วไม่มีค่าเหลือเกินหมิวไม่ทราบนะคะว่าความคิดแบบนี้มันมาได้ยังไงอยู่ดีๆมันก็แวบเข้ามาในหัวแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเจอใครเราไม่อยากลุกไปไหนเราอยากอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในที่ที่แบบจำกัด safe zone ของเราตรงเนี้ยไม่อยากทำอะไรเลยพอยิ่งไม่อยากทำอะไรเลยก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเข้าไปใหญ่ งงไหมคะไม่ต้องงงค่ะเนี่ยแหละค่ะคืออาการของคนป่วยค่ะ ไปหาแล้วดีขึ้นจริงๆหรือดีขึ้นค่ะดีขึ้นเพราะว่า1คุณหมอจะวินิจฉัยเราจะดูว่าอาการเราเป็นยังไงแล้วควรจะให้ยาแบบไหนกับเรา2คือการได้พูดคุยกับใครสักคนหนึ่งแผนในการรักษาของหมิวคือตอนแรกกินยาก่อนใช้นักจิตบำบัดช่วยการไปพบนักจิตบำบัดหมิวถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะมันทำให้เราได้พูดได้ระบายอะไรออกมาในสิ่งที่เราไม่กล้าพูดกับคนอื่นไม่กล้าที่จะบอกใครอย่างที่บอกค่ะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยส่วนมากจะคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเอง ความรู้สึกก็เช่นเดียวกันเราคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นมาก่อนความรู้สึกของตัวเองเสมอทุกครั้งที่มีปัญหาทุกครั้งที่อยากจะร้องไห้มันดิ่งมันดาวเราไม่อยากเอาตัวเราไปเป็นภาระทางอารมณ์ของใครคนที่เขาจะต้องมานั่งรับฟังเราเขาก็มีเรื่องให้เครียดมากพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าเอาเราไปเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เขาเครียดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวทำเหมือนกับว่าเราไม่ได้เป็นอะไรแต่จริงๆแล้วข้างในเป็นแล้วเป็นหนักเป็นเยอะด้วยคือเป็นจนจะไม่ไหวอยู่แล้วอะค่ะแต่ก็ไม่กล้าบอกคนอื่นไม่กล้าที่จะบอกใครแต่การไปพบนักจิตบำบัดเขาจะมีวิธีการพูดให้เราได้ระบายสิ่งที่มันคั่งค้างในใจเราออกมาค่ะได้ปล่อยทุกอย่างที่เราอยากปล่อยและเมื่อเราได้ระบายมันออกไปมันก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แล้วเขาก็จะบอกว่า ตัวเราเนี่ยมีคุณค่าให้เราดูแลตัวเองให้หันมาโอบกอดตัวเองมากขึ้นอย่าเฆี่ยนตีตัวเองนักเลยอย่าใจร้ายกับตัวเองนักเลยอย่างเคสของหมิวเนี่ยนะคะหมิวเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับการทำอะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานสองอย่างนี้คือเป็นสิ่งที่หมิวค่อนข้างซีเรียสที่สุดแล้วเวลาทำอะไรออกมาเนี่ยมันจะต้องสมบูรณ์แบบในมุมมองของหมิว ถ้าผิดแค่นิดเดียวนะหมิวจะนั่งก่นด่าตัวเองหมิวจะนั่งโทษตัวเองหาข้อกังขาว่าทำไม ถึงทำได้เท่านี้ทำไมถึงไม่ทำให้ได้มากกว่านี้อย่างเช่นเวลาเรียนสมมุติว่าทำควิสได้ 8.5 เต็ม 10 ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะเฮ้ยได้ตั้ง 8.5 แต่สำหรับตัวหมิวคืออีก 1.5 หายไปไหนวะมึงพลาดอะไรวะทำไม 1.5 ถึงหายไปอะทำไมถึงไม่ทำให้ได้ 10 อะไรแบบนี้ค่ะหมิวจะพยายามเฆี่ยนตีตัวเองตลอดเวลาดุด่าตัวเองตลอดเวลาว่าทำไมมึงเป็นแบบนี้ทำไมมึงถึงกระจอกทำไมมึงถึงห่วยมึงทำไม่ได้หรอกมึงไม่สมควรที่จะได้รับแบบนี้มึงไม่สมควรที่จะได้มีความสุขแบบนี้มึงไม่สมควรที่จะคู่ควรกับคนคนนี้ใจร้ายไหมคะใจร้ายจนคิดว่าทำไมอะทำไมถึงต้องใจร้ายกับตัวเองขนาดนี้กับคนอื่นนะ หมิวใจดีใจดีใจดีกับเขามากแต่พอมาเป็นกับตัวเองไม่เคยมีความเห็นใจเห็นอกเห็นใจตัวเองเลยอะค่ะ เหตุการณ์หนึ่งที่หมิวจำไม่ลืมเลยนะ เฆี่ยนตีตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกันนั่นก็คือวันที่หมิวใกล้จะสอบ entrance หมิวเตรียมตัวมา6 เดือนก่อนหน้าที่จะสอบในช่วงเดือนแรกๆอะค่ะเราก็จะหาข้อสอบ10 ปีย้อนหลังมาทำเพื่อดูว่าเรามีความรู้เท่าไหร่ใช่ไหมคะหมิวจำได้ว่าหมิวทำได้ประมาณ30 กว่าๆเต็มร้อยนั่นคือแบบทำครั้งแรกนะคะ สิ่งที่หมิวทำคือหมิวจิกหัวตัวเองแล้วก็ตบหน้า แล้วก็บอกว่ามึงมันโง่ทำแบบเนี้ยมึงเอ็นไม่ติดหรอกมึงมันโง่สมองแค่นี้ไม่ต้องไปสอบไหมแล้วก็นั่งก็คือร้องไห้แล้วก็จิกทึ้งผมตัวเองแบบเนี้ยแล้วก็เช็ดน้ำตา เราก็เริ่มตั้งใจอ่านหนังสือมันมีอีกคนหนึ่งที่คอยเฆี่ยนตีเราอยู่ตลอดเวลาค่ะก็เป็นตัวเราเป็นใจของเราที่แบบรับบทนางถูกกระทำอ่ะก็ให้เขาเฆี่ยนตีให้เขากลด่าไม่เคยที่จะหันกลับมาดูแลใจของตัวเองเลยแต่พอไปหาจิตแพทย์พอไปพบนักจิตบำบัดเราเริ่มมีอีกคนหนึ่งที่เข้ามาปลอบเราเข้ามากอดเราในวันที่เรารู้สึกว่าเราเจ็บจังเลยมันจะเป็นหมิวอีกคนหนึ่งที่มาบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวค่อยๆทำไปจะคอยมาช่วยหมิวจากคนที่ก่นด่าเฆี่ยนตี ฟาดไม่ยั้งอยู่ตลอดเวลาตัวหมิวที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยโดนหมิวที่คอยก่นด่าตัวเองมาน่าจะเป็น10 ปีอะแต่หมิวเพิ่งมามีหมิวอีกคนนึงที่อยู่ตรงเนี้ยที่คอยมาบอกว่าไม่เป็นไรนะคอยมาดูแลหัวใจหมิวนะเดี๋ยวเอาใหม่นะมึงมีค่านะก็ตอนที่มาหาจิตแพทย์แล้วก็ไปพบนักจิตบำบัดเนี่ยแหละค่ะ เคยมีวันที่ดิ่งสุดๆไหม มีค่ะจำได้ว่าดิ่งสุดๆคือ2เหตุการณ์ด้วยกันเหตุการณ์แรกตอนนั้นน่าจะอกหักเนี่ยแหละค่ะ 3-4 ปีที่แล้ว แล้วก็แก้ปัญหาด้วยการดื่มทุกวันดื่มจนไม่มีสติจนหลับไปแบบเนี้ยทุกวันแต่วันนั้นเป็นวันที่ไม่มีสติมากที่สุดแล้วก็เป็นคนชอบเฆี่ยนตีตัวเองอย่างที่บอกก็เปิดเพลงอกหักให้มันตอกย้ำเข้าไปเอามีดกรีดแล้วเอาเกลือราดเอาเกลือทาเข้าไปอีกให้มันเจ็บให้มันแสบให้มันไปให้สุดแต่ว่าวันนั้นไม่มีสติไงคะพอมันเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยมิวร้องไห้จนตัวงอจนมันแบบมันเกร็งไปหมดแล้วอะค่ะเห็นคัตเตอร์วางอยู่ข้างหน้าหมิวกรีดแขนตัวเอง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเนี่ยค่ะ 1 2 3 4ก็นั่นแหละค่ะเพราะมันไม่มีสติหมิวเจ็บไปหมดแล้วหมิวไม่อยากเจ็บที่ใจแล้วอะค่ะขอให้หมิวเจ็บที่อื่นเถอะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็คือแบบแขนแฉะอะค่ะเต็มไปด้วยเลือดกรีดจนถึงชั้นไขมันอะหมิวเห็นชั้นไขมันตัวเองคือหมิวไม่ได้อยากกรีดให้ตายนะคะหมิวกรีดแค่ว่าให้เรารู้สึกเจ็บให้เจ็บตรงเนี้ยดีกว่าไปเจ็บที่ใจอะเพราะใจมันไม่ไหวแล้วมันเจ็บมากสุดท้ายแล้วมานั่งดูแผลเป็นตัวเองก็คิดว่าทำทำไมวะ แล้วมันก็จะเป็นแผลเป็นที่ย้ำเตือนเราอยู่แบบเนี้ยว่าครั้งหนึ่งมึงเคยทำอะไรแบบนี้ ครั้งหนึ่งมันเคยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้มึงเป็นแบบนี้ ทุกครั้งที่หมิวหันไปเห็นหมิวก็จะจำได้อยู่ตลอดเวลาครั้งที่สองคือไม่นานมานี้ค่ะหมิวค่อนข้างเจอเรื่องราวรุมเร้าเข้ามาหนักพอสมควร ไม่รู้จะปรึกษาใครค่ะตอนนั้นก็เลิกกับแฟนแล้วด้วยมีเรื่องงานเรื่องอื่นๆเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะน้อยใจเสียใจมันไม่มีไหลใครสักคนนึงให้พิงไม่มีใครสักคนนึงให้กอดมันถาโถมเข้ามาหมดเลยอะค่ะทำไมโลกใบนี้ใจร้ายกับเราจัง ทำไมโลกใบนี้ไม่เคยอนุญาตให้เรามีความสุขเลยสักนิดก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาละไม่อยากอยู่ละ คุณหมอให้ยานอนหลับมานะคะปกติต้องกินแค่1เม็ดก่อนนอนหมิวก็กินหมดทั้งแผงเลยค่ะ10เม็ดอย่างที่เคยเล่าไปให้ฟังแล้วก็ตามด้วยแอลกอฮอล์คิดว่าจะไม่ตื่นแล้วก็คือเขียน password ของตัวเองบัญชีนู่นนี่เขียนไว้หมดแล้วว่ารายละเอียดในการที่แบบเวลาเราไม่อยู่แล้วอะคนข้างหลังจะจัดการอะไรกับเราต่อยังไง วันนั้นเป็นวันที่ดิ่งมากๆค่ะน่าจะเป็นวันที่ดิ่งที่สุดในชีวิตแล้ว มีวิธีแก้ยังไงตอนนี้นะคะเวลาที่หมิวดิ่งหมิวดีขึ้นเพราะว่าจะมีหมิวอีกคนนึงคอยพยายามมาบอกว่ามึงใจเย็นๆค่อยๆใช้เวลาค่อยๆคิดค่อยๆทำจะมีหมิวคนนี้ค่ะที่ดึงหมิวคนนี้ที่กำลังเศร้าอยู่ที่กำลังดิ่งอยู่อะขึ้นมาแล้วบอกว่าค่อยๆหายใจลึกๆหมิวก็เริ่มเปิดใจที่จะคุยกับเพื่อนมากขึ้นยอมรับตรงๆว่าเราป่วยบอกที่บ้านว่าเราป่วย แล้วหมิวว่าทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ ในการที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มทำลายกำแพงของเราที่เราเคยตั้งไว้จากกำแพงที่มันสูงขนาดนี้เราลดลงมาหน่อยลดลงมาให้เขาได้เห็นมุมที่บางทีเราอ่อนแอบ้างก็ได้เราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งให้เขาเห็นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการเขียนเวลาหมิวรู้สึกดิ่งหรือดาวหรือเศร้าจังเลยเสียใจเจ็บปวดจังเลยหมิวจะเขียนลงไปให้หมดเลยค่ะเขียนระบาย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 ทุกอย่างลงไปอยู่กับตัวเองเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เขียนระบายทุกอย่างมันลงไปผ่านตัวอักษรให้ความเจ็บปวด ให้ความเสียใจ มันได้ผ่านน้ำหมึกลงไปเป็นตัวอักษร ลงสมุดไปแล้วก็เก็บไว้วันหนึ่งเรามานั่งอ่านเราจะได้รู้ว่าเราเคยเป็นแบบนี้นะเรายังอยู่ได้เรายังผ่านมาได้ผ่านความรู้สึกนั้นมาได้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นกำลังใจให้เราที่ว่าทุกวันถ้าเกิดว่ามันมีอาการดิ่งลงไปอีกเนี่ย จะมีหมิวอีกคนหนึ่งเนี่ยบอกว่ามึงจำได้ไหมที่มึงเขียนในสมุดอะวันนั้นมึงผ่านมาได้แล้ววันนี้มึงลองอีกสักตั้งสิลองผ่านไปหน่อยสิ เนี่ยค่ะวิธีการแก้ปัญหาของหมิว ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าต้องการอะไรจากคนรอบข้างบ้างคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามักจะคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นมาก่อนความรู้สึกตัวเองเสมอสิ่งที่เขาต้องการเขาจะไม่อยากไปอ้อนวอนไปเรียกร้องหรือว่าไปขอคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้ต้องการคำแนะนำ ว่าเธอไปนั่งสมาธิสิเธอไปวัดไหมเธออย่าเครียดสิเธอดูคนอื่นสิเขาชีวิตหนักกว่าเธออีกทำไมเธอถึงไม่ทำแบบนี้ล่ะทำไมเธอถึงไม่คิดแบบนี้ล่ะคนไม่ป่วยก็ไม่เข้าใจอะค่ะ บางเหตุการณ์เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย แต่คนที่ป่วยเจอคนที่ไม่ป่วยเจอเนี่ย มันหน้ามือกับหลังมือเลยนะคะบางสิ่งบางอย่างมันทริกเกอร์เขาคำพูดบางคำมันทำให้เขาเจ็บ มาก การกระทำบางอย่างมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาด้อยค่าเขาไร้ค่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดไม่มีความหมายนี่คือตรรกะความคิดของหมิว ตอนนี้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า สิ่งที่เราอยากได้จากคนรอบข้างคืออะไร คือการรับฟังค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้บางทีหมิวเคยเจอคนคนหนึ่งค่ะ ที่รู้สึกว่าเขาทลายกำแพงหมิวลงไปได้หมดเลยหมิวนั่งร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดอยู่เนี่ยเขาแค่มานั่งข้างๆแล้วบอกว่าอยากเล่าไหมมีอะไรเล่าได้นะจะอยู่ตรงนี้เขาแค่รับฟังแล้วก็อยู่ข้างๆเราอะค่ะกำแพงที่เราเคยสร้างมาว่าเราเข้มแข็งมันไม่มีแล้วหมิวว่าคนที่ป่วยต้องการแค่นี้ค่ะต้องการคนที่อยู่ข้างๆต้องการคนรับฟังต้องการแค่นั้นเองเลยค่ะกอดและรับฟังค่ะ ก็อยากจะส่งกำลังใจนะคะให้กับทุกๆคนเลยที่กำลังป่วยเป็นโรคนี้อยู่นะคะคุณไม่ได้อยู่คนเดียว Welcome to the club ค่ะ การป่วยนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราคนเดียวเราไม่ได้โดดเดี่ยว เรายังมีเพื่อนเราที่ยังเป็นโรคนี้อีกเยอะแยะมากมายแล้วพร้อมที่จะ support กันพร้อมที่จะมาเปิดใจรับฟังกันในฐานะคนที่ป่วยเหมือนกันอย่างน้อยอยากให้รู้ค่ะว่ายังมีหมิวคนนึงที่ก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกันแล้วก็กำลังพยายามก้าวข้ามผ่านโรคนี้ไปได้โดยที่ไม่เจ็บปวดไปมากกว่านี้อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ขออธิษฐานให้กับทุกคนด้วยที่กำลังป่วยอยู่นะคะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปก้าวข้ามผ่านโรคนี้ไปก้าวข้ามผ่านความรู้สึกเจ็บปวดนี้ไปอย่างสง่างามค่ะหมิวเชื่อว่ามันต้องใช้เวลาค่ะทุกอย่างต้องใช้เวลาอย่าเพิ่งหนีกันไปไหน แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนยังมีหมิวอยู่อีกหนึ่งคน คุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะแล้วเราก็ต้องสู้กับมันไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนนะคะก้าวข้ามผ่านโรคซึมเศร้าแล้วกลับมาเป็นตัวเราในแบบที่เราอยากให้เป็น เป็นตัวเราที่มีความสุขในทุกๆวัน เป็นตัวเราที่มองโลกในแง่ที่มันดีขึ้นพยายามเข้านะคะทุกคนตัวหมิวเองก็จะพยายามเช่นเดียวกัน สู้ๆค่ะ